ฮัลโหล สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Raccoon Channel นะครับ โอ้โห skin นกฟีนิกซ์มาใหม่นะครับ วันนี้ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายนะครับ เรื่องการ์ด buff นะ แล้วก็ โหมดต่อสู้บอสแบบฝันร้ายนะครับ ท้าสู้ราชาแบบฝันร้ายนะครับ เดี๋ยวมาลองดูว่าการ์ดเนี่ยมีแนวทางการเล่นยังไง มี status อะไรบ้างนะครับ ซึ่ง มันยังใหม่นะสำหรับที่ไทยนะ ก็เดี๋ยวผมจะมาโชว์กันเลยนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วก็กดไลค์ให้คลิปเราด้วยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ นี่ครับตามที่ GM ได้แจ้งโพสต์เข้ามานะครับ ว่าจะมีการอัปเดตเซิร์ฟปิดปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์นะครับ ซึ่งจะมีการ์ด อุปกรณ์การ์ด buff เข้ามาเนี่ย เพิ่ม status ให้สูงขึ้นนะ ซึ่ง การ์ด buff แต่ละ status จะเพิ่ม แตกต่างกันนะ โอ้การ์ดมีความแข็งแกร่งสถานะก็จะสูง ประมาณนั้น การ์ด buff แบ่งคุณสมบัติได้ดังนี้ นะ การ์ด ทีม การ์ดสาย และการ์ด ระดับชั้นนะครับ ก็คือมันจะมี 3 ช่องนั่นเองครับ 3 ช่อง นะแล้วก็แต่ละตัวเนี่ยสามารถใส่ได้ 1 ใบ ตรงนี้ผมว่าอธิบายงงละ ก็คือ 1 ใบไม่ใช่ครับ คือใส่ได้ 3 ใบ นะ แต่ 1 ใบต่อสาย ประมาณนั้นนี่ ขยายความเข้าไปครับ แล้วก็สามารถอัพ ดัดแปลงดาว แล้วก็ status ได้นะครับ ก็คือจะมีอัพขั้นแบบ buff นะครับ เดี๋ยวจะโชว์ให้ดูในคลิปนะครับผม แล้วก็เปิดท้าสู้ราชาฝันร้ายเนี่ยระดับฝันร้ายนะครับ ก็คือตัวนี้แหละที่จะ เป็นที่แหล่งว่าเราหาการ์ดมาได้ยังไงนะครับ หลักๆเลย นี่ครับ แล้วก็มีอัปเดตอื่นๆนะครับ แต่ที่สำคัญเนี่ยก็จะมีนี่ครับ การเพิ่มซอมบี้แมนนะ เห็นไหม พอ buff ซอมบี้แมนเข้ามาแล้วนะครับผม เป็นอะไรใหม่ นะครับ แล้วก็ เพิ่มอะไร ตัวละครดวล real time ด้วยนะครับแล้วก็มีปรับปรุงหน้าเกมเมืองหลักนะครับ เป็นแบบนี้ครับ แบบที่ ผมเปิดให้ดูนะครับ ตอนเริ่มเกมนะจะเป็นแบบธีมปีใหม่คริสต์มาสอะไรประมาณเนี้ย เป็นหิมะนะครับ เข้าหน้าหนาวแล้วนะครับ Happy New Year นะครับผม เดี๋ยวไปเริ่มอธิบายเนื้อหากันเลยนะครับ ไปเลย ก่อนอื่นนะครับ ก็จะมาอธิบายนะครับว่า การ์ด buff เนี่ยมีทั้งหมด 3 ขั้นด้วยกันครับ 3 สีนะครับ ก็คือเป็นสีส้มนะครับ ก็คือระดับสูงสุดนะครับ ระดับหายากสุด
บัฟ
แล้วก็สีม่วงนะครับ
ขั้น ช่วย
ระดับ rare นะครับ แล้วก็สี
status
ฟ้าสีน้ำเงินเนี่ยครับเป็นแบบระดับ normal นะครับ ซึ่ง ฝ่ายฮีโร่กับฝ่ายปีศาจเนี่ยจะใช้การ์ดไม่เหมือนกันนะครับ ก็คือจะมีการ์ดเห็นไหมครับซ้ายบนนะฮีโร่ แล้วก็ ตัวฝั่งปีกขวานะครับก็จะเป็นการ์ดของพวกสาย นะครับ นี่ครับก็สามารถอัพดาวได้นะครับสูงสุดถึง6ดาวเลยนะครับผม แล้วก็ การ์ด ด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นการ์ด ระดับนะก็จะเป็น H เนี่ยของ King อย่างเงี้ยของ King นะ status นะครับก็จะมีทั้งหมด 3 แบบนะครับ status ก็จะมี status นี่ครับป้องกันนะครับ แล้วก็ status โจมตี แล้วก็ status HP นะครับเลือดนั่นเองนะ ซึ่ง แต่ละสีเนี่ยก็จะมีเปอร์เซ็นต์ที่ต่างกันเปอร์เซ็นต์เริ่มต้น นะครับ ก็เปอร์เซ็นต์เริ่มต้นของ สีม่วงเนี่ยก็คือ อยู่ที่ 4% นะครับของสีส้มเนี่ยอยู่ที่ 5% แล้วก็ของ สีน้ำเงินเนี่ยเพียงแค่ 3% เท่านั้นนะครับผม สำหรับเจ้าโกเก็ตสึนะครับก็เป็นฝ่ายปีศาจนะครับก็จะมีการ์ดที่แตกต่างกันนะครับเห็นไหมครับจะเป็นรูปหัวหมาป่านะครับ นี่แล้วก็สายพลัง สายต่อสู้นะครับก็จะเป็นนี่ครับรูปหมัดนะแล้วก็ด้านล่างเนี่ย จะเป็นรูปมังกรนะก็คือเป็นไฮนะระดับมังกรนั่นเองนะครับโกเก็ตสึ นี่ครับ ซึ่งจะแตกต่างนี้แล้วก็อัพดาวครับก็เหมือนปกติครับ2เพิ่ม2นะแล้วก็ตัวคูณเป็น4แล้วก็เป็น8นะครับของแบบส้มนะ แล้วตรงนี้เราจะสามารถปลดล็อก status พิเศษได้นี่ตัวนี้ จะสูงสุดได้ถึง5ขั้นนะครับผม ก็คือจะมีมันจะสุ่มว่าเป็น Attack เป็นป้องกันหรือว่าเป็น บวกเลือดอย่างเงี้ยครับ ซึ่งแต่ละใบเนี่ยก็สามารถเปิดได้เหมือนกันเลยครับ5แถวนะสูงสุด ซึ่ง ตัวนี้ครับเราจะต้องหาพวกแผ่นป้ายด้านล่างเนี่ยที่เป็นลูกศร up up เนี่ยครับ เอามาอัปเกรดนั่นเองซึ่งใบสีส้มก็ต้องใช้มากกว่า ใบสีน้ำเงินแล้วก็สี ม่วงนะแต่ผมแนะนำให้ใช้สีส้มไปเลยครับเพราะว่าสีม่วงเนี่ย พอตอนอัพมาเนี่ยมันจะบวก ได้ไม่เยอะนะแล้วเดี๋ยวจะเป็นเหมือนผมก็คืออัพสีน้ำเงินไปแล้วเปลืองบัตรดาวนะครับบัตรดาวไม่พอนั่นเอง ประมาณนั้นนะครับผม อย่างคิงนะครับเป็นบัตรตัว S นะครับโกเก็ตสึเป็นบัตรระดับมังกรนะครับ ซึ่งตัวอื่นๆเนี่ยก็จะแตกต่างกันไปนะครับ อย่างเช่น ถ้าเราลองไปดู อย่างตัว
竜王はいかなる相手 でも決して手は抜かぬ。
Beast King นะครับตัวเสือเนี่ยก็จะเป็นระดับ อสูรนะใช่ไหมครับ น่าจะเป็นระดับอสูรนะก็จะมีป้ายที่แตกต่างกันนะ ก็จะสวมของกันไม่ได้อีก นี่ครับเกียโรเป็นมังกร นะด็อกเตอร์จีนัสเป็นตัว แบบพิเศษนะ บัตรพิเศษ นะครับ จะเป็นรูปเหมือน infinity ด้านข้างนี้ แล้วก็ นี่ครับ ยุงนะครับ เป็นระดับ demon เหมือนกันนะครับ แล้วก็ด็อกเตอร์จีนัสนะครับ
必要性がないと思っている。あなたの意見がでも
สังเกตนะครับ ถ้าอันไหนไม่ใช่
俺は強者しか認めない。
สีม่วงเนี่ย ผมจะพยายามไม่อัพดาว
あなた不快だ。
อ๋อ มีสีเขียวด้วยครับ
死んで構わない。
ขออภัยนะ มีสีเขียวด้วย ซึ่งหลังๆเนี่ยไม่ได้ใช้นะครับ อย่าอัพเลยสีเขียว เอาไว้ใส่แบบให้มันเต็มๆเฉยๆนะครับ
俺は俺なりに対空攻撃殺された男子たちの恨みは、この俺にでかい態度さえ取らヒーローとやらを
เนี่ยบางตัวก็ยังไม่ได้ใส่เหมือนกันนะครับ มีบางอันที่ผมอัพดาวไปแล้วบ้างนะครับ
私は人間どもが環境汚染を繰り返すことに。
เอาครับ เดี๋ยวมาดูการปลด การล็อกเนี่ย มันมีวิธีการล็อกว่าไม่ให้ status เนี่ย เปลี่ยนไปหายไปนะครับ ให้คงที่ตอนเราทำการอัปเกรดนะครับ สามารถกดได้ แล้วก็อัพดาวเนี่ยผมอัพงาเพิ่ม ทีละ 5% เลยนะครับสำหรับใบสีส้มนะ แต่ก็ใช้ไอตัว ปัดดาวเยอะอยู่ครับ คูณ 2 ไปเรื่อยๆนะครับ 2 4 8 นะครับ สูงสุดถึง 6 ดาวนะครับผม นะครับ ก็ต้องเก็บไปนะครับสำหรับ บัตรดาวนะครับ แล้วก็ status แฝงก็พยายามเก็บให้ครบ 5 ครับ แต่สำหรับสายเติมน้อยหรือว่าสายฟรีนะครับ เป็นไปได้ยากมากเลยครับ ที่จะให้มันถึง นะอาจยากมากจริงๆนะครับ เพราะว่ามันมีทั้งเพิ่มทั้งลดเห็นไหมฮะพอกดปุ๊บมีเพิ่มมีลดมีเพิ่มมีลด เพราะงั้นอันไหนที่เต็มไว้อะเราก็จะกดล็อกนะ ถ้าแบบเกือบเต็มอะไรเงี้ยไม่อยากให้มันลด ก็กดล็อกไว้ได้เลยนะครับ นี่ครับสำหรับ เราจะไปหาการ์ดตัวละคร อัปเกรดการ์ด buff เนี่ยยังไงนะครับ หาจากไหนนะครับ แล้วสายฟรีเนี่ยหายังไงครับ ก็ต้องหาตรงนี้เลยครับ หาจาก นี่ ท้าดวลราชาเอ้ยไม่ใช่ นั่นท้าสู้บอสนี่ครับ ต่อสู้ราชานะจะเป็นสีส้มๆแดงๆเนี่ยกดปุ๊บนะครับจะได้การ์ด ตามนี้เลยครับ3อย่าง3แบบด้วยกันนะครับ รวมถึง เศษที่ ใช้อัปเกรดด้วยนะ ก็จะ drop จากตรงนี้นะครับ พยายามเอาอันล่างสุดนะครับ แล้วเราก็ต่อสู้กับเพื่อนนะ มันจะลดพลังงานได้ แต่ว่าผมรู้สึกว่าการ์ดตัวนี้จะได้อุปกรณ์ดีกว่านะครับ ดีกว่าแบบ ตัว โหมด ไม่คาดฝันใช่ไหมครับนะครับโหมดนี้ เอาครับเดี๋ยวไปดูตัวละคร top serv นะครับว่าเขาใช้ การ์ด buff ยังไงบ้างนะครับเราไปดูกันเลยนะครับ ก็ส่วนมากนะครับก็จะเป็นแบบ ใช้ การ์ด buff แบบเต็มนะครับ นี่ครับก็เต็มดาว หมดเลย6ดาวแล้วก็ใช้เป็น buff Attack นะครับส่วนใหญ่ buff ATK นะครับสูงสุดถึง 35% เลยนะครับ3ใบก็โอ้ เพิ่มเป็น2เท่าเลยไหม 100% ป่ะ 105% โอ้โห นี่ครับตัวนี้เป็น buff พิเศษนะครับซึ่งหายากมากดูครับเพิ่ม Attack Bonus 60% นะครับ โอ้โห ซึ่งมันก็จะได้จากการแบบเปิดสุ่ม drop มาเงี้ย หายากมากครับ เดี๋ยวผมจะลองไปดูนะครับว่ามีคนได้เยอะหรือเปล่าครับอันนี้คือ อันดับ ต้นๆนะครับมี1คนเดี๋ยวลองไปดูว่า คนอื่นได้เยอะไหมนะ นี่ครับไปเช็คดูครับ ไม่มีครับคนนี้ไม่มีสังเกตมันจะมีแบบออร่าเป็นแบบฟลุ้งๆขึ้นมานะ คล้ายๆเหมือน ไอเทมอุปกรณ์ที่มี buff แฝงนะครับเหมือนกันเลย ไม่มีนะครับ ไม่มี นะครับก็จะไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับหายากพอควรเลยแหละ แล้วก็อ๋อตัวนี้ครับนี่เป็น buff ส้มแบบนี้ก็มีครับตัวแฝงเข้ามา แต่ว่าผมว่า status ถ้าไม่ใช่ buff พิเศษที่อยู่บนการ์ดเลยอ่ะมันก็ไม่เจ๋งนะ แน่นอนนะครับว่าการย่อยการ์ดนะครับก็สามารถทำได้ครับก็คือถ้าเราอัพผิดอะไรเงี้ยอย่างผมจะเอาเรียกตัวนี้คืนใช่ไหมครับ นี่เราก็กดไปที่มุมซ้ายบนนะครับนี่ แล้วก็กดเลือกย่อยนี่แบบได้ทรัพยากรคืนครบเราก็ต้องติ๊กถูกนะครับก็จะเปลืองเพชรมากกว่านี่ครับเป็นเหตุผลที่ผมบอกว่า ทำไมเราไม่ควรอัพการ์ดม่วงนะฮะ นะครับก็จะเสียเพชรไป90เพชรนะครับเพื่อรีคืน1ดาว นะเพราะงั้นพยายามนะครับอัพการ์ดส้มไปเลยนะครับไม่ต้องเล่นการ์ด ม่วงนะครับแล้วก็อัพเป็นพวก Attack กับเลือดนี่เราสามารถเช็คได้นะครับว่าบวก buff พิเศษอะไรบ้างนะครับ แถบนี้นะฮะ ก็บวกเปอร์เซ็นต์ นี่ครับตรง question mark เนี่ยเราก็สามารถเช็ค buff พิเศษต่างๆได้ด้วยนะครับ ว่ามี buff อะไรบ้างนะ นี่ครับ เดี๋ยวตอนเปิดเซิร์ฟนะเราจะเช็คได้อีกทีนะครับ เพื่อนๆก็ลองเช็คดูนะครับว่าอันไหนเหมาะสม ส่วนมากผมแนะนำนะครับเป็นบวก Attack เปอร์เซ็นต์ Attack นะครับ แต่ว่าผมว่าเปิดไปก่อนเถอะ เพราะว่า เราจะเลือก อีกทีนะ ตอนมันครบ แล้วเราก็กดใช้กุญแจล็อกเนี่ย อย่างตรงนี้เป็น buff พิเศษนะครับ ด้านล่างสุด โอ้โห status อย่างเวอร์ เป็นโบนัส เป็น ทำให้ติดสถานะ เพิ่มเติมอย่างเงี้ยครับ บาง status เนี่ยสามารถ เหมือนทำให้ตีติดกระดูกหักได้เลยอะไรอย่างเงี้ย ทั้งที่ตัวเองไม่มีนะครับ โอ้โห สุดยอดมาก แต่ไม่รู้ออกมาเมื่อไหร่นะครับ หายากอยู่นะครับผม อีกวิธีหนึ่งนะครับที่เพื่อนๆสามารถหาเจ้าการ์ด buff นี้ได้ครับ ก็คือการใช้เงินในการแก้ปัญหานะครับ เข้าไปที่ shop นะครับ แล้วก็ นี่ไปที่ ไม่ใช่แพ็กเกจตรงนี้ครับ แพ็กเกจตรงนี้อาจจะมีโผล่มาบ้างนะครับ ตอนช่วงกิจกรรมอะไรเงี้ยซื้อรถ แต่ว่ารายวันเนี่ยเรามาซื้อตรงนี้ครับ ตรงช่องรายวันตัวนี้ครับ แล้วก็จะมีแท็บที่2เนี่ยครับ เราสามารถซื้อตัวกุญแจล็อกได้นะครับ โดยใช้เพชร กุญแจละ200นะ ใช้แบงก์ก็ได้นะ แล้วก็ซื้อตัวเนี้ยได้6แล้ว6ใบ6ใบ นะครับ ซึ่ง 2,000 เพชร โอ้โห สูบตังอย่างเยอะ นะครับ ก็ซื้อจำกัดนะครับ ต่อให้สายเติมตัวนี้ก็อัปเกรด หรือว่าสุ่มสถานะได้จำกัดเหมือนกันนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็ ขอลาไปเพียงเท่านี้ครับ ไว้เจอกันใหม่นะครับ คลิปหน้านะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามกันด้วยนะครับ เหมือนเคยนะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
ฝากเพื่อนๆกดติดตาม Subscribe Channel จากนั้นกดกระดิ่งแจ้งเตือนแบบนี้ เพื่ออัปเดตคลิปใหม่ๆทาง Channel ด้วยนะครับ